สวัสดีค่ะ สมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันนี้วันที่ 3/11/68 งวดที่ผ่านมาเลขเราเข้านะคะ เลขออก 043 725 เราเข้า 25 นะคะ ได้ชุดเน้นๆ นะคะ งวดที่ผ่านมา ได้ตัวนี้นะคะ ชุดเน้นๆ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าจะมีตัวไหนบ้าง วันนี้แอดจะให้เด่น 1 กับ 2 นะคะ มีตามนี้นะคะ 1 กับ 2 51 61 71 52 62 72 เน้นๆ อีกเช่นเคยนะคะ สี่ชุดเน้นๆ 51 61 62 52 สี่ชุดเน้นๆ นี้นะคะ วันนี้เราจะมารอบที่สองติดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวไปดูตัวเด่นร่วมกัน ขอให้มาตามสูตรนะคะ มาตามสูตรแล้วก็จะเข้าสองงวดติดนะคะ เด่นร่วม เด่นร่วมมี 76 75 78 65 68 58 แล้วก็มี 81 82 เด่นชนนะคะ 12 วันนี้ขอให้มาอีกนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ